ขนมเส้นน้ำหมูกับไส้หมูขนมเส้นน้ำไก่เฮากับไส้ไก่แม่นกับเจ้าทุกคน หอมหอมมันเป็นพริกพริกตาแดงเจ้าทุกคน พริกตาแดงที่คุณแม่เฮือจากต่างจังหวัดมาน้องอันกับผสมกับพริกป่นที่น้องอันเหลืออยู่นี่ใส่ไปหมดเลยเจ้าทุกคน อยากกินแบบเผ็ดๆเดี๋ยวเจ้า อร่อยสุดยอด สวัสดีเจ้าทุกคน มากินกับน้องอันเจ้า วันนี้น้องอันจะมากินข้าวหนมเส้นเจ้าข้าวหนมเส้นหน้าหมูแบบง่ายมากง่ายโคตรโคตรแบบ ของกินล้ำอยู่ตีคนมักเนาะทุกคนเนาะวันนี้แนะนำแบบง่ายๆเลยสูตรของน้องอันเองเจ้า เส้นหน้าหมู ก็มีแต่หมู อันขายเขากับบัวน้ำหมูนะเจ้าทุกคนนี่ เส้นน้ำหมูเจ้าทุกคนจะมีหมูสับหมูชิ้นแล้วก็ไปต้มน้ำใช้น้ำปลาห้าเห็นน้อยหนึ่งเจ้าทุกคนนี่ จิ้นอย่างเยอะเลยเจ้าสูตรของน้องอันเอง วันนี้น้องอันบ่มีเลือดหมูเจ้าเลยบ่ได้ใส่เลยใส่แบบหมูร่อนๆเลยอ่ะทุกคนเนี่ย หมูร่อนๆเลยหมูอย่างเดียว สูตรของน้องอันเองเป็นสูตรที่ง่ายมากง่ายโคตรโคตร โคตรของความง่าย นี่เจ้าทุกคน เส้นน้ำหมูกับหมูเนาะ ทุกคนเนาะ มีผักเจ้ามีผักกลับมามีผักสลัดมีมะละมี กะหล่ำหน่อยหนึ่งแล้วก็มีเอาผักลวกมาเห็นหน่อยหนึ่งเจ้าทุกคน มาปรุงกันเลยเจ้าทุกคนน้องอันก็ใส่พริกจะบอกว่า พริกป่นโอ้จอน้องอันไปไหนล่ะนี่เนาะ จะบอกว่าพริกป่นของน้องอันอะมดน้องอันก็เอาพริก เนี่ย หอมหอมมันเป็นพริกพริกตาแดงเจ้าทุกคน พริกตาแดงที่คุณแม่ฮื้อจากต่างจังหวัดมาน้องอันกับผสมกับพริกป่นที่น้องอันเหลืออยู่นี่ใส่ไปหมดเลยเจ้าทุกคน อยากกินแบบเผ็ดๆเดี๋ยวเจ้า ปรุงด้วยพริกน้องอันก็จะ น้ำส้มสายชูเจ้าใส่ลงไป นิดหน่อย ตั้งน้ำปลาไปเจ้า น้ำปลาตั้งไปเลยเจ้านิดหน่อยนะจ๊ะ บีบมะนาวลงไปเจ้ากำนี่นะ มะนาว บีบไปเลย มักส้มกับใส่นักๆ ใส่เปลือกมันลงไปตัวเลยเจ้า นี่ มากินกับน้องอันเจ้าทุกคนเนี่ย สูตรของน้องอันเอง อาหารแต่ละอย่างมันมีสูตรตายตัวเจ้าทุกคนมักจะได้กับใส่ไปเลยเจ้ากินไปเลยเจ้าหยะไปเลยเจ้า เขาอยากกินแบบไหนเขาก็จัดเองเลย ทุกคน ขนมเส้นแบบ ยังเยอะอะ เยอะมาก กินกับน้องอันอ่ะเจ้าทุกคนมาเจ้า ขนมเส้นแสนง่าย อยากกินแบบไหนก็ตามใจเราเลย มีอย่างเขาก็ใส่ลงไปเจ้า ขนมเส้นน้ำหมูก็ใส่หมูขนมเส้นน้ำไก่เฮาก็ใส่ไก่แม่นกับเจ้าทุกคน อย่างเปิ่นกินนมเส้นน้ำยากินนมเส้น แล้วแต่สูเลยเจ้าแต่น้องอันเนี่ยถ้าเป็นขนมเส้นเนี่ยนะน้องอันมักน้ำเลยบ่ว่าจะเป็นน้ำยาปลาน้ำยากะทิอย่างเสียน้องอันมักหมดเลยน้ำหมูน้ำเงี้ยวน้ำอ่าของแกของใต้เนี่ยของห้องน้ำก็ ขนมจีนแกงไตปลาอีบอกแม่นเจ้าอันนั้นกันล้ำเนอทุกคน ชิมน้ำก่อนนะ อืม อร่อยแล้วเจ้า มา มากินกันเลยมีผักดองมาตัว กาดดอง ใส่ไปเลย อืมผักลวก มันจะใส่ไปเลย จุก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  อืมหิว กินก็น้องอันเจ้าทุกคน มา อร่อยเลย อืม สมใจยาก อันนี้คือ เมนูที่มันเหลือในตู้น้องอันกลับมาผสมผสานเนี่ยเอา เส้นน้ำหมูนะ ถ้าตีน้องอัน แบบครบชุดของน้องอันเลยนะ จะมีก้อนเลือดเจ้า มีก้อนเลือดแฮมเขือส้ม เขือส้มใส่ตัวแล้วก็น้องอันจะชอบใส่กระชาย มันหอมมากขนาดเลย เจ้าไปกาดจับเจ้าทุกคน ไปได้ผักสลัดมาถูกมาก โลละสามบาท ออนเอามาโลนึง มัก มักกินผักสลัด อยากกินมาหลายวันแล้วเจ้าทุกคนขนมเส้น ผักบุ้งลวกแล้ว คำใหญ่ๆ น้องอันกินเลิกกินมุมมัมต้องขอโทษขออภัยนะจ๊ะทุกคน ของกินล้ำเนาะ เผ็ดเจ้า เติมน้ำไว้สด อร่อยสุดยอด คลิปนี้น้องอันต้องไปก่อนนะเจ้าทุกคน ถ้าน้องอันกินมุมมามน้องอันก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้า